สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวไทยหวานระรื่นมาทำมังสวิรัติ มันเทศนะคะ วิธีทำนะคะ ก็จะมีมันเทศ3อย่างนะคะ 500 มิลลิกรัม แครอท หั่นซอยและหั่นเป็นดอกนะคะ 500 มิลลิกรัม ตะไคร้2ต้นนะคะ หั่นซอย ต้นหอม 3ต้นหั่นซอย ใบมะกรูด 10 ใบหั่นซอย พริกชี้ฟ้าพริกจินดาแห้ง 10 เม็ดหั่นซอย มะนาว2ลูกนะคะ รสดี 1 ช้อนชา เกลือ 1 ช้อนชา น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะนะคะ วิธีทำนะคะ วิธีทำก็ใส่ มันไปเลยนะคะ ลงไปยำ แล้วแครอทนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่ตะไคร้ลงไปเลยนะคะ ซอย ใบมะกรูดซอยนะคะ พริกจินดาหั่นซอย มะนาวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ รสดีใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ยำลงไปให้มันเข้ากันค่ะ 10 นาทีนะคะ ยำมังสวิรัติมันเทศนะคะ จะมีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อยนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ ยำมังสวิรัติมันเทศนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ มีรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ แล้วก็ใส่ ใบ ใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะ มีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อยนะคะ มันเทศมังสวิรัติ มันเทศสามสีนะคะ มังสวิรัตินะคะ เสร็จแล้วนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ยำมังสวิรัติมันเทศนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ จะมีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ มันเทศมังสวิรัตินะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เอาเสิร์ฟเลยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ มันเทศมังสวิรัตินะคะ มันเทศสามสีมังสวิรัติค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ ครัวไทยได้ทำมันเทศสามสี เสร็จแล้วนะคะ มังสวิรัติน่าทานมากเลยค่ะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ยำมังสวิรัติมันเทศสามสีนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ มังสวิรัติมันเทศสามสีค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ครัวไทยได้ทำเสร็จแล้วนะคะ มันเทศมังสวิรัติยำนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะครัวไทยหวานระรื่นได้ทำมังสวิรัติมันเทศสามสีนะคะ ได้เสร็จแล้วนะคะ ขอให้ FC ในประเทศไทย และ FC ทั่วโลกให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปนะคะ ได้ขอโทษ FC ที่ตอบคอมเมนต์ช้านะคะ แต่จะตอบทุกท่านนะคะ เพราะลูกครัวไทยไม่ค่อยสบายนะคะเลยไม่มีเวลาตอบคอมเมนต์นะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ